ฉันเป็น jump master คราวนี้ อย่างมากก็ล้มเหลว
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ กำลัง reload
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลัง
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว
มีแบต
เจอศัตรูกำลัง reload
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ กำลัง reload ได้รับ damage กระโดดผ่านมิติว่าง
ระวังมหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
กำลังถูกยิงใส่ กำลังยิงต่อสู้
กำลัง reload
น็อกทำลายจัดแล้ว กำลัง reload ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม กำลังยิงต่อ
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
กำลัง reload ฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลังถูกยิงใส่ต้องการความช่วยเหลือทางนี้
มีอีกทีมกำลังโจมตี คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลังยิงต่อสู้
เราถูกคลุมมีหลายทีมโจมตี
กำลังถูกยิงใส่
พบเป้าหมาย มีคนยิงมาที่ฉัน มีการต่อสู้ กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
ฉันถูกพบแล้วกำลังอาวุธให้พร้อม
กำลัง reload ฉันถูกยิง skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือ ฉันถูกน็อกแต่ยังมีชีวิต
มี Phoenix Kit ตรงนี้
ฉันได้รับ damage
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
กำลังยิง ฉันชาร์จ
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ มี care package กำลังส่งมา
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง ดูเหมือนจะมี care package กำลังมา มีของใหญ่อยู่ในนั้น ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ กำลังรักษาตัวเองนิดหน่อย ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิงเตรียมอาวุธให้พร้อม
เราเจออีกทีม
แค่รอยถลอกนะขอ1 วินาที